นี่ ตัวผู้อันนี้ ออกมา ไป โอ้มาพอดีรถ มันต้องซ้อน นี่ นี่ทุกคนมาเอาโถบัดนี้ โถธรรมศาสตร์เฮา เอามาโถปูทุกคนเลยเอาไปกินกับตำโถ บ่พัดนี่มากขนาดแต่ เดี๋ยวมาเลยอันนี้กิโล นี่อันนี้อันสุดท้ายพี่น้อง
ห้าโมงอีก
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องมื้อนี้กะมานาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยบิได้ไปซิเลอร์ดอกคอยนะนอกจากไปคันบิไปโรงเรียนกับมานานี่ละทุกคนเอ้ย มื้อนี้กะมานามาเลี้ยงควายมาเกี่ยวข้าววอพี่น้องคอยกับบ่พินนะมาก่อนนะมาเอาควายออกก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าจะเกี่ยวข้าวฝนก็ตกอยู่ตอนนี้นะ ข้าวเฮาน่ะเหลืองแห้งแล้วทุกคนเอ้ยผู้ มันสุกเมื่อละย่านแต่มันก่อยทุกคนนี่ แต่ว่าฝนนะ ยังตกอยู่เดี๋ยวนี้นะ อาหารเลิงอะเฮอมาละ อยู่แถวหนองพระบุแห้งเต็กเหลืองแห้งแล้วทุกคนเอ้ยเหลืองกุ้งละ ฮอดหน้าหนาวแล้วทุกคนเอ้ยคอยก็เป็นหวัดทุกคน เป็นหวัดขี้มูกย้อย แล้วก็เจ็บคอ เป็นได้หลายมื้อแล้วทุกคนคอยก็ ไม่ได้สู้ลงคลิปเลยทุกคนเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องหลายๆคนกับบางคนก็ แซดมาทุกคนเอ้ยแซดมาว่าอันนุ่มนิ่มเป็นอะไรทำไมไม่ลงคลิปลูกไปเลยประมาณนี้ทุกคน ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่แบบยังเอ็นดูอยู่ หลายคนแห้งทุกคนถามเป็นเพ้อคือบิลงคลิปไปเลยแบบนี้นะ ก้อยกะยุ่งๆนะทุกคนเอ้ยกับบีจักว่าเยอะถ่ายไปเลยเฮ้อทุกคนเบิ่งนะ เฮาบางเธอกะ มาหน้าก็มีแต่มาเลี้ยงควายแต่ซื้ออันอยู่อันกินกะ จักเยอะหาไปเลยทุกคนเอ้ยเว้าเรื่องจิรอกะ ขุดอยู่ทุกคนขุดจิรอค่ะแต่ว่ายามนี่นะมันออกมาแล้วขุดก็ได้ประมาณ ห้าประมาณสิบปลายตัวแล้วทุกคนเอ้ยแต่ละเธอนะ ค่อยกับบีฮูว่าสิอันนั้นพี่เลย บีฮูว่าสิถ่ายพี่เลยเฮ้อทุกคนเบิ่งนะมันจังมันจังแบบสมบูรณ์นะทุกคนย่านถ่ายก็แบบมันพอกระเทินก็ขอโทษขออภัยทุกคนหลายๆเด้อ มื้อนี้ก็มาถ่าย ชีวิตประจำวันนี่ล่ะทุกคนเอ้ยมาหน้ามื้อนี้นะมากับบ่พินนี่ มาเอาควายออกก่อนทุกคนบัดนี้ มันเยอะเลยควายกะ มาก้อนหมู่ได้มื้อนี้ได้บ่พัดก็ไปปั้นข้าวสาวๆเพิ่นกะ หากะมาแต่บ้านบึงนะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้กะลงเกี่ยวข้าวทุกคนเลยนี่ แล้วละเฮือเนี่ยปลอยจอยแจว เข้าที่ได้ก็ เอามาเล่งอยู่พี่ได้ทุกคนตอนนี้ก็ฝนก็ตกอยู่ เกี่ยวกับอีเบะ แล้วล่ะ มันบิดกเปลือเฮอนี่นะ ทั้งโง่ทั้งควายกิน แบ ไก่อี สามสี่อย่าง มาลงเฮอนี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เข้ากระสู้แห้งแล้วทุกคนอยู่หนองเฮาเลิงเออเฮอ เลิงแห้งเลิงก็อยู่เทิงอี
ตัวนี้พอดีเอาตัวนี้
อืม
มันนั่นนะ สูง
มูนี่ขึ้นแล้วอยู่ดอก เฮอนี่กะ สองเฮอพุ่นละมั้งเกี่ยวข้าวมันไหว เกี่ยวเอาผู้เดียวได้พี่น้องปีนี้ปีกายนี่ยังว่าจ้าง ปีนี้เถอะยังมีจ้างเลยว่าได้จ้างหรือบ่นะพี่น้อง
จ้างจ้างกลางคืนเอา
จ้างกลางคืนได้ทุกคนบ้านเท่านะ บัดกลางคืนมาแล้วเอาแล้วแสงโคมนะซ้ำบุญ เดี๋ยวนี้เขามีแต่เกี่ยวข้าวเขาจ้างกลางคืนทุกคนเลย จ้างกลางคืนกับชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเก้าพัน สามชั่วโมงห้าสิบ เขาจ้างเดี๋ยวนี้นะเขาก็ไปได้ทุกคนบางคนนะ ก็เงินเขาไปเกี่ยวข้าวตัวเองบัดอันมื้อแรงมาล่ะ ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างแบบนี้นะ มัดกระแดบ พอไปทุกคนเอ้ยสมมุติไปแต่เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงเก้าโมงก็ได้มาแล้วค่ะซื้อไปแต่เจ็ดโมง ลงแต่เจ็ดโมง เก้าโมงก็ได้มา ห้าสิบพันพี่ พ่อขันเพื่อเอ็ดขันเพื่อเฮ็ดงานโอ้ก็คือได้หลายทุกคนเลย ชั่วโมงหนึ่งสามพัน
ที่ที่มันมัดมันเรื่องกับตัวพึ่งเรื่อง โต๊ะมันก็ตั้งมันดิ มันเด็กมันตั้งไว้ แล้วมันรู้ก็จะพูดดี
ตะเชื่ออันนั้นซื่อ
มันไม่ใช่เฮาเดี๋ยวจะเอง
เอาเข้ามัดเข้าทุกคนเลย
อันนั้นแล้วก็เอาควายลงมากินเลยทุกคน เอาขึ้นแถวแคมมันอันนั้นก็ ลีลีนี่จังน้อยก็เอาควายลงมากินนี่ก็ บ่พัดกะ หากะอันนั้นหากะปั้นข้าวเขายาพี่น้องเลย หน้าปั้นข้าวหน้าข้างๆนี่ ปั้นข้าวเขายาแล้วก็มาเกี่ยวข้าวพระเจ้าต่อ ปีนี้ไปนำพงปั้นนี่เลยทุกคนบ่พัดกะ
เอา หมดแล้วบ่บัดนี้ ยากเออมันต้อง เอ้ยมีเวลาไม่ได้ต้องงานกันเนาะความสามารถ
โอ้กูไปหาเรื่องเฮ็ดก่อนเอามาโบกก่อน
เอาอยู่ดอลเลอร์เบ้
นี่มาโบกมันนี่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 
อยู่ดอลเลอร์แน่ป่ามันนะเบ้ ป่ามาโถ
อ่ะมันกลางหายนั่นแหละ เห็นบ่ เราเลิกจะพูดจะพูดมัน เห็นหกเห็นห้า นี่นักไม่ถึงเลย เรามีทะเลใจมีที่นะ
เขาให้เขาปั้นนั่นใดที่เขาให้ยังไปไม่เบาเลยนะ เขาให้เรา
มันเบามันเป็นจับจ้า
มันล้มเนี่ยนะ
เขาลง เขาเอาปั๊บผล เขาปีนี้เขาเอาปั๊บผลปีหน้าเพิ่นมันยังงามเขา
เขากล่องน้อยๆเยอะกว่านี้สองทบใน สี่สิบเก้าสอบ นี่เนาะมันไม่ต้อง
หายตัวเลย
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นแล้วได้ทุกคนขึ้นมาหาของอยู่ของกินก่อนนะบ่พัดยังเหลือแต่บ่พัดพี่น้องเพิ่นอยู่อันกลางหน้าหันเพิ่นเกี่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาหาของอยู่ของกินกับอีเบะ อีเบะเพิ่นเฮาไปหาไปเบิ่งเฮ็ดทุกคนเลยส่วนค่อยน่ะหาคุจิร้อยแล้วพี่น้องแนวมันแน่นอนนะแล้วก็ไปเอาอันเอามาโบบ เอามาโบบหามาโถอยู่ในโซนเฮาให้แล้วทุกคนเอ้ยหาไปนำมื้อนี้ละ อันอยู่อันกินเฮากะ จีร้อยยามนี้อ้อตายหลายทุกคนเอ้ย นี่กุ้งละซ้ำนี่กะ สองสามบาทพี่น้องเอ้ยกุ้งนะ อ้อตายมาแล้วจีร้อยยามนี้มันบีจะแสบไปเลยล่ะ มัน มันบีแม่นยามมันละ คุ้งไหวทุกคนเอ้ยจะไปหาคุดแถวนี้ละ นี่ ตัวแม่อีละทุกคนเลยหมานตัวแม่ไว้มื้อนี้ สองตัวตัวที่สองแล้ว ฮะไปแล้วบ่ มันคุ้งไหวทุกคนเลย นี่ ตัวผู้อันนี้ นี่ตัวนี้ ออกมา นี่ นี่ทุกคนสองบาททุกคนเอ้ยพุงแล้วนี่ นี่ตัวใหญ่ๆเลย มันเคยอยู่อ่อตายแล้วทุกคนนี่อัน มดเริ่มเฮาหูมาละ ไป โอ้มาผู้เดียวรถ ตัวผู้อันนี้ คือมีสองหูวะ ปึ๊บแล้วตัวนี้ ลองเคเบิ่งมึงเถอะนั่นค่อยว่าแล้ว มันต้องซ้อน นี่ ซ้อนสองตัวแล้วทุกคนเอ้ยสองคุยละ หักขามันไม่ได้ นี่พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกอะไรนะ เดี๋ยวค่อยก็ขอตัวคุจิรอก่อนทุกคนเอ้ยเอาพ่อจะได้ไปเมิดเสื้อ เสื้อมาโบมเฮาพี่น้อง เพราะว่าฝนนี่ก็ตกบิยาอยู่ทุกคนเอ้ยค่อยมาคุดนี่ก็จนจะเปะมาแล้วนี่ก็ <laughs> สิเหลือเบะ
นะ
ได้แล้วนะ
อืม
มาโบกกันหน่อยนี่น้อยหนึ่ง
โอ้ยมีชื่อแล้วค่ะปืน
ปืนฝนตกห้ำ เท่านั้นเบะ
อืม
เท่านั้น
นี่ก็ได้เฮ็ดก็ใช่
เดี๋ยวเฮ็ด เออ <coughs> พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอันไฮนะบัดนี้นะ เบิ่งไฮตัวหน้าบางเธอมันมีบางเธอมัน แบบมีตัวบีต่ำเออมีตัวต่ำๆแน่ มาโบกเฮาอึดไทยได้มาโบกกะ ตัวเอาอยู่หันละเบะแต่เก้านะสี่ห้าหน่วยพวก
เพื่อน
อยู่หันละ
อืม เนี่ยมันมัน
นี่ทุกคนมาเอาโถบัดนี้ โถอยู่กลางไฮนี่เลยทุกคนเออมันไม่ได้ขึ้นหลามขึ้นอันนั้นเลย โถธรรมศาสตร์เฮา นี่งามปะนะ หาเอานำมือนี้แหละทุกคน เอาพ่อได้ไปต่ำ คือมาโทษทั้งหมดละอันนี้นะ เดี๋ยวเฮาเลาะไปกลางไฮผู้ทุกคน อันนี้อยู่ต่อหน้ามันคือต่อหน้านี่อันนี้นะ ควายกินเมื่อละ ทั้งควายทั้งแบ้ทุกคนเลยมากิน คันโอ้ควายแบ้บีมากินเจอคือเราได้อันคือเราได้หลายอยู่ทุกคนเลย มาถู นี่ทุกคน ออร์แกนิก เช็ดก่อนบาทนึง กินยาอย่างเสร็จ ตาแนมหาโทผู้ มันหวานหวานทุกคนเลยหวานแบบแสบเลยน้ำลาย อ้าวมาโทปูทุกคนเอ้ยเอาไปกินกับตำโท บ่พัดนี่มากขนาดแต่ส่วนตัวค่อยนะบิค่อยมักไปเลยทุกคนเอ้ย เอาไปให้เขา
เจ๊คุยได้บางรายนึงคือสองร้อยแล้ว
อืม ควายควายกินทุกคนเอ้ยเลยควายกินอันนี้ นี่ทุกคน มาเอาอันนี้ก่อนบัดนี้ มาน้อยๆแล้วทุกคนเอ้ย นี่ กดกดกด นี่ เดี๋ยวหาเบิ่งอยู่แต่เทิง เบิ่งเด้อ นี่ทุกคน มาโททั้งหมดอันนี้นะทุกคนเอ้ยผู้เดี๋ยวค่อยเอาก่อน อันนี้นะบิมันพี่เลอบิได้กินมันทุกคนเอ้ยแบ้บีเถิงอันนี้นะ เอามือกินเมื่อแรง มือต่ำ พลาดนะ แม่นเอาทุกคนเอ้ย ตามได้เสอะ ไว้ มาเบิ่งพี่น้อง จิโร่เฮาก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องเลยนี่ จิโร่อันนี้นะเดี๋ยวเฮาบะพินเป็นไซทานะเบิ่งไปนับมันก็ได้จากตัวนี้สอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเก้า สิบสองสิบสี่ ไอ้เจ้าสี่ตัวอ้าวิน มาเบิ่งพี่น้อง เคิงอันนั้นเฮา อีเบะเฮอซ้อมนั่น อืม เฮาไปหาเอาอยู่ไฮเมื่อกี้นี่พี่น้อง เอามาแกง แกงเสื้อมาโบบนี่แน่แล้วก็ตำมาโทแน่มื้อนี้นะ แล้วก็หอยอีเบะเพิ่นเอามาแต่สวรรค์ผู้พี่น้อง หอยพี่เลยว่าหอยเซอรี่บ่พี่ หอยเซอรี่ กินยะจะได้หอยนี่ได้ แกงมาโบบนี่ละ แกงมาโบบเซจิโล อันนี้นะค่อยเข้าไปเอาตั้งแต่เมื่อเช้านี่แน่ทุกคนเอ้ยมาโทผู้นี่ คันบิชันนะบิทันแบ้ซ้ำ มาโทเฮาเต็มกลางไห้นั้นแบ้กิน บีแพ้แบ้แบ้เฮาป่อยดิ ตามกินง่ายแน่แล้วก็ เอามากินแมลงเนี่ยทุกคน นี่ ได้ปลาหลายเลย มาพี่น้อง คอยอันปาดอันนี้ก่อนพี่น้องเลยบ่พินเพิ่น อันนะ ใส่จิโล ซอยเดียวนะ กินข้าวแล้วก็ลงต่อพี่น้องตอนนี้ก็สามโมงละคำไว้ไว แป๊บเดียวนึง แป๊บเดียวนึงคำละ หมาใหญ่นี่กินในมันพี่น้องเลย อีเพะมันเยอะ พามีดกับบ้านมาละ มีดบ้าน คำไหวพี่น้องเอ้ยยามนี่เฮ็ดเผือกับพี่ท่านเฮ็ดเผือ แป๊บเดียวนึงคำละ ปาต่อ หวานจ้อยๆเลยเลยนี่นะ ผลหากระตกห่ำน้ำลายลาย
มันเปื้อนเลิกอะล้างแล้วก็พออีมพันน้ำโบกซื้อซื้อ
ล้างมือเลยล้างจะดีบ่ล้างจะเออ
ล้างทีนี่ล้างกับ ไอ้นี่ใส่โบกคืออ๋อ
บ่บิได้ว่าหม้อว่าหอยพุ่น
ว้าวหอยได้ ไม่ได้ว่าว่าหมอดิพี่ หอยมึงล้างเกิดเช้ามึงล้างดีก็คือ ดินตรงนี้
หอยหน่อยเดียวนั่นก็จะกินหลายเมนูอ่ะดิ ไม่เท่าจะกินแนวนึงบ่พินจะกินแนวนึง
เสียบเพราะว่ามันใช้ไม่ได้หรอก ต้องเพิ่งเสื้อพักเชิญทำไมไป
แซ่บเดียวละ
ไปคิดแป๊บเดียวแล้ว
ตำแจ่วก่อนพี่น้องเอ้ยตำแจ่วไว้อัน
แม่มันได้กินคืนนั้นกินมันจะล่ำ
เสือนะ
จบแล้วไปจะไม่คน
มาพี่น้องแบบนี้ มาซอยหอยเฮ็ดก้อยหอยพร้อมพี่น้องก้อยหอยเชอรี่
หืม อ่ามาน้ำลูกมาทองนั่นแหละ
หอย เอามาแต่เหื่อนป้าพันธุ์พุ่นละทุกคนเลย อีเวเอามาหอยเชอรี่อยู่พุ่นน่ะหลายหลายทุกคน
อืม มันกินได้ต้นเป็นเต้นพลือยากมะขามกับบอกแค่ มะขามกับเขาละเอาเฮอ ตัวได้ทกกะ นี่เรื่องอัน ประเดะกันในชู เว้นที่เลย
อืม ผักกะ
กินได้เลย อืมไม่ได้
เพื่อหน่อยกระโดดไป
พอแล้ว
เอาเลย
มันมาบุกมันเพชรอยู่แล้ว มันมีข้าว
เอาละบ่ นี่ มาแกงก่อนพี่น้องเอ้ยไปเลย เอาเสื้อน้ำเดียวหมดเลยอันนี้จิรอ นี่ ไม่คิด
มาเลือกพัดพัด
พูดเลย อันนี้ค่ะ
รับไม่ได้โดนสีอึดไปเด็ เป็นเป็นวานเป็นพืชจะรับได้วานไปเลย
นี่
มีวานไปเลยนั้นได้
อันนี้เอาเสื้อน้อยนึงพี่น้องเลย น้ำเพราะว่าน้ำไอ้ไม่ก็ลายละ นี่อันนี้อันสุดท้ายพี่น้อง อันเคิร์กมันยิบจิบจอยนี่แหละพี่น้องแสบนะ มาทุกคนไปนี่
ที่ว่ามันมาบ่เดี๋ยวมันนี่ว่านี่มัน
บ่มันมันมาปัดเข้าแต่มันเกี่ยวซอยเฮามันเวียนนี่ตอนเสียง
นั้นบ่
เออได้
คุณดูหรือมันน้องอย่างเงี้ย บอกเองแกง
โอ้ยหอยแบบ
ไม้กับเจ้สักหลายเลยจะพอมอย่างให้
เท้านะทุกคนเลย เท้าเยอะ แน่เยอะมาแล้วเนาะ
ถ้ากูเอากินมันใบมันจะมันก็แล้ว
อืม
มันกูไม้น้อยอยู่กินยาก
เอ้ย เดี๋ยวชิมมึงก่อน น่ะ
เฮ็ดอันเดชื่อคือลุงลายก็ดอกพัดกูจะได้ดีเฮ็ดนะ
เข้มๆ
เชื่อ
เองคือนี่เช้านี้กินมาเลิกเข้มมันนั่นกิน
พอ มาพี่น้องมากินข้าวมาบัดนี้ถือมาบวบขมพี่น้องเสียดายแห้งอะไร
นี่ เอาเพื่อเฮาแน่นี่นะ จะที่ไหม
มากินข้าวพี่น้องบัดนี้
เสียได้
อืม
ไม่เป็นปะไอ้เป็น
แซ่บได้อันนี้นะ อีเวตำมะโถ
อืมจังหวะนี้ เด็ดเด็ด เด็ดเด็ด
กิน
ขมแห้งอะไรอันนี้
กินคุณแม่คนนี้เจ็บท้อง มื้อแรงเอามาก้อยมันยังก้อยกินทั้งคู่นั่นเขาต้มมาหมด
หอยหอยทะเล
แซ่บ อืม
หืม
มันมีเค็มบ่คะ
เอาเสียบมาซ้ำขาดไม่ได้อันนี้
ที่ดีปะ
เดี๋ยวเสียบ อีบิอันนี้เสียบเขากินข้าวเลยเอ้ย เขาพากินข้าว
ไปกินข้าว
อืม
อืม เนาะ
ห้าโมงอีกชัวสี่